สวัสดีครับ ผมพี่เอนะครับ เริ่มต้นกันด้วยความมืดๆ และก็ความละเอียดต่ำนิดนึงเนาะ เพราะว่า คลิปนี้จริงๆแล้วผมตั้งใจว่าจะ ใช้ทดสอบ เจ้ากล้อง มือถือนะครับ กล้องหน้า ว่าจะลองถ่ายวิดีโอแล้วมัน เป็นยังไงนะครับ แต่ว่าจากที่ดูก็ น่าจะมืดๆทึมๆ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ แสงสว่างคือผมเองก็ปรับอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเป็นด้วย ว่าเราต้อง ตั้งค่าอะไรพวกนี้ของกล้องนะครับ มันก็เลยดูมืดๆนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ โอเค วันนี้ก็GPB Talk ตอนที่ 7 นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง กันพลาตัวแรกที่ หลายๆคนอยากจะซื้อมาต่อเล่นนะครับสำหรับมือใหม่หลายคนที่ มักจะส่ง ข้อความมาถามผมในแฟนเพจนะครับ บ่อยๆว่า ถ้าเขาไม่เคยเล่นกันพลามาก่อน แล้วเขาจะซื้อกันพลาตัวแรกมาต่อเนี่ย ควรจะซื้อกันพลาเกรดไหนดีนะครับ เพราะกันพลามันมีอยู่หลายเกรดด้วยกันนะครับ อย่างที่พวกเรารู้กันนะครับ เอาเป็นว่าผมจะตอบแบบเร็วๆเลยแล้วกัน ก็คือถ้าจะให้ผมแนะนำก็คือ 1 ก็คือ SD นะครับ SD ก็จะเป็นกันพลาที่ ตัวเล็กนะครับ ป้อมๆ แต่ว่ามันน่ารักนะครับ อย่างเจ้าตัวเนี้ย Neo Zeong ผมชอบมากเลยนะครับ สีเดียวกับเสื้อผมเลยนะครับ ซึ่ง SD เนี่ยราคามันก็จะสตาร์ทที่ประมาณ 200 นะครับ ถึง 500-600 กันแล้วแต่ว่าตัวมันใหญ่หรือว่ามี option อะไรมากมายนะครับ ซึ่งตัว SD เนี่ยมัน เดี๋ยวนี้ก็มีตัวเลือกเยอะแล้วก็ผลิตออกมารุ่นใหม่ๆก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ รองลงมาก็คือจะเป็นกันพลาแบบ high grade นะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างของกันดั้มเอทนะครับ ก็คือพวกนี้ ส่วนสูงจะประมาณ 12-13 เซน แล้วก็ราคามันก็ไม่แพงมากนะครับ ก็สตาร์ทที่ประมาณ 300 กว่าบาทยันแบบ 600-700 นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 500-600 นะครับ ก็คือ high grade นะครับ แบบที่ 3 ที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่ก็คือ Master Grade นะครับ อันนี้คือ Master Grade ซึ่งเจ้าตัว Master Grade เนี่ย ส่วนสูงก็จะสูงขึ้นมาหน่อยประมาณ 16-17 เซน ความละเอียดในการต่อก็จะเพิ่มขึ้นมาจาก High Grade พอสมควร แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่อยากอะไรมากมายนะ คือต่อได้นะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากหัดต่อเนี่ย ก็คือสามารถซื้อ Master Grade มาต่อได้ ราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ขึ้นไปเป็นต้นไปนะครับยิ่งตัวใหญ่หรือว่าแบบ มี option มีนู่นมีนี่เยอะ ราคาก็จะแพงตามไปด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเรามีงบเท่าไหร่ในการที่จะซื้อกันพลา เอาเป็นว่า สำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยต่อกันพลาเลย แล้วก็อยากจะซื้อกันพลามาต่อเป็นตัวแรกนะครับ ผมก็จะแนะนำว่า SD High Grade Master Grade 3 อย่างนี้นะครับ ส่วนคำถามต่อมาที่ทุกคนจะสงสัยกันว่า แล้วจะซื้อจากร้านไหนดี ผมแนะนำเลยนะ Google ช่วยคุณได้นะครับ ก็คือ ก็เข้าไปใน Google พิมพ์คำว่ากันพลาแล้วก็ราคาก็จะมีร้านค้า โผล่มาเพียบเลยนะครับ ที่เป็นร้านค้าในประเทศไทยนี่แหละ คุณก็เข้าไปเช็คดูว่ามีกันพลาตัวที่คุณอยากได้หรือเปล่า ราคาเท่าไหร่นะครับ เสียค่าส่งเท่าไหร่นะครับ หรือไม่ก็ลองถามโทร ถ้ามีเบอร์โทรก็โทรไปคุยกับเจ้าของร้านเลยก็ได้ว่ามีไหมค่าส่งอะไรยังไงนะครับ หรือมี Facebook ก็เข้าไปเช็คใน Facebook ว่า feedback ของทางร้านเป็นยังไง เวลามีคนถามคำถามแล้วเจ้าของร้านวีนแตกหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือก็ถามไปก็คือลองดูถ้าเราชอบใจร้านไหนเราก็ซื้อร้านนั้นนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เองกันพลาไม่ต้องเริ่มอะไรที่ยุ่งยากแค่เลือกใน ตัวที่คุณชอบในราคาที่คุณพอใจนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก นะครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะมีกันพลาตัวแรก ที่ถูกใจคุณนะครับ แล้วก็ ผมว่าอิทธิฤทธิ์มันแรงกว่าลูกเทพนะ ช่วงนี้ลูกเทพกำลังดังๆกันอยู่นะครับ ประมาณว่าถ้าคุณซื้อกันพลามา1ตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวสักพักอิทธิฤทธิ์ของมันจะเรียกเพื่อนๆของมันมา ก็จะมีเพิ่มเป็น2ตัว3ตัว4ตัว เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะ ผลาญเงินในกระเป๋าตังค์คุณเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเช่นกันเนี่ยมันคืออิทธิฤทธิ์ของคนเล่นกันพลาและคนที่ ชอบและสะสมกันพลานะครับ ก็ ขอให้สนุกกับการเล่นกันพลาก็แล้วกันนะครับ ส่วนคำถามสุดท้ายที่มีคนถามมาว่าผมจะมีการรีวิวกันพลา ตัวใหม่เมื่อไหร่คำตอบก็คือ ก็เมื่อนั้นน่ะ <laughs> คือผมก็ ตอบไม่ได้เหมือนกัน ก็ไม่อยากสัญญาด้วย เอาเป็นว่ามีเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแล้วกันนะครับ ก็รอชมทาง Channel YouTube สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ชมติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ